สวัสดีครับ อยู่กันในช่องของ ลิงค์ดูบอลครับ ช่วงข่าวเด็ดประจำวันผมได้หยิบยกข่าวนี้ขึ้นมาครับ อาร์เซน่อล พบ เวสต์แฮม มิเกล อาร์เตต้าคอตก รับปืนส่อหมดลุ้นคว้าแชมป์โดยข่าวนี้ครับ อาร์เซน่อลไม่อาจจะลดช่องว่างของคะแนนที่มีต่อลิเวอร์พูลให้เหลือ 5 แต้มได้ เมื่อพ่ายแพ้คารังให้กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดจากการเสียประตูช่วงท้ายครึ่งแรก โดยจาร์รอด โบเวนนะครับคลำเป้าได้อีกครั้ง ไมค์ ลุยส์ สเคลลี่กองหลังตัวสำรองโดนไล่ออกด้วยการปฏิเสธโอกาสหลุดเดี่ยวของโมฮัมเหม็ด คูดุสช่วงกลางครึ่งหลังครับ ผมผิดหวังมาก เราไม่ได้ใกล้เคียงกับระดับที่เราทำได้ หากเราต้องการได้แชมป์พรีเมียร์ลีก กุนซือสเปนิชสารภาพ ผมจะเลือกทีมชุดนี้ลงเล่นเหมือนเดิม เมื่อคุณแพ้ การเลือกทีมของคุณผิดพลาด อาร์เตต้าตอบหลังนักข่าวถามว่าเลือกทีมผิดพลาดหรือเปล่า เราเริ่มเกมได้ไม่ดี มันไม่ดีพอในวันนี้ การแย่งแชมป์ไม่ได้อยู่ในมือของเราแล้ว เราไม่มีความคงเส้นคงวาในเกมนี้ เราเสียบอลมากไปเราไม่มีเรื่องในแง่บวกเลย เราไม่มีความอันตรายในพื้นที่สำคัญ เราปล่อยให้พวกเขาวิ่งกันได้ตามสบาย พวกเขาเป็นทีมที่อันตราย พวกเขามีคุณภาพ เกมของเรายากขึ้นทุกที และจากนั้นก็มีใบแดง มันเป็นเหมือนการเข็นครกขึ้นภูเขา เราพยายามตอบสนอง แต่เราไม่มีคุณภาพ มันเป็นความรับผิดชอบของผม และผมไม่ต้องการโยนมันไปที่นักเตะ วันนี้เราไม่ได้เหนือกว่าคู่แข่ง มันน่าเจ็บปวด เราสมควรเจ็บปวด ทุกท่านคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้ฮะ คอมเมนต์พูดคุยเข้ามาได้เลยครับ ผมจะไปอ่านทุกคอมเมนต์ หากรับชมคลิปนี้แล้วชอบถูกใจครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปข่าวสารใหม่ๆจากทางเรา ก่อนจากกันไปครับ ขอฝากเว็บไซต์กีฬาอย่างลิงค์ดูบอลครับ ดูบอลสดดูบอลฟรีนะครับ ตามกันมาได้ แอดมินปักหมุดไว้ในคอมเมนต์ครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ